คุณนคร มังคลชนแจ้งเข้ามาว่าภายในซอยวัดด่านสำโรงพบเห็นสุนัขจรจัดถูกชนแต่ขาไม่หัก แล้วก็คาดว่าอาจจะโดนตีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แจ้งเข้ามา ก็เรากำลังเดินทางไปให้การช่วยเหลือในขณะนี้ครับ ถนน
โอเคครับ ปรับในทำไม่ชัดเดี๋ยวปรับในคอมเอา
เหมือนไม่หายใจ
เขาโดนอะไรนะ
รถชนเองเขาบอกว่าโดนรถทับมาคือรถถอยหลังมาทับอย่างเงี้ย
แล้วเขาเดินได้ไหม
ก็เดินเดินเดินแล้วก็เซล้มเลยอย่างเงี้ย
โดนมาเมื่อไหร่
ไม่ทราบครับต้องถาม
แต่ก็นาน
ก็คงประมาณ นั้น
แล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่งมานี่คือไม่เดินเลย อยู่อย่างนี้ตลอด
เดินเดินแล้วก็เดินเดิน
เดินกี่ขา เดินสี่ขา เดินสามขา
แต่ว่าจะเดินว่า
ไม่ค่อยได้
เดินแบบเก่งๆ
เออ
ต้องลองให้
โอเค เป็นอย่างนี้เหรอ ให้หยิบยาให้หมอก่อนไป ตรงนี้ถ้าถามว่ารักษามันรักษาได้แต่ตอนนี้เขาจะอยู่ยังไง ตอนนี้ถ้าเขาไม่มีที่อยู่จะอยู่ยังไง
ตอนนี้มี ข้างบ้านมันว่าง
ก็ให้เขาอยู่อย่างนั้น
แต่เขาจะไม่ค่อยยอม
มันไม่ได้ไง ถ้าออกไปอยู่อย่างนี้ถนนใหญ่เขาโดนชนทับตายคราวนี้ ขอให้ยาไปกินเดี๋ยวนั่งคุยกัน อ่ะไปนั่งคุยสบายสบาย แถวนี้ดูแล หลายตัว
ก็ที่เห็นหลังๆก็เป็นตัวเนี้ยครับตัวเดียว
เสียดายนะมันโดนรถชน อาการทางประสาทน่าจะอยู่ประมาณสัก2 สัปดาห์
ปกติมันไม่ค่อยเชื่องอะค่ะคนที่จับมันได้ก็คือคนที่ขี่สามล้อ
มีแต่สามล้อ จับได้นอกนั้นจะจับไม่ได้เลยจะกัดจะ
โอ้เมื่อกี้ ยังขู่เลยคือจับครั้งแรกก็ได้ คือถ้าหมอจับครั้งแรกก็ได้โอเคทำอะไรก็ทำเถอะจะฉีดยาทำอะไรให้เสร็จเลย
อันนี้มันรู้แล้ว
พอรู้แล้วไม่ยอมนะ พอไม่ยอมแล้วมันก็เสี่ยงเดี๋ยวน้องให้ทานยาไปเช้าเย็น ยังขาดยาอยู่ตัวหนึ่งน้องต้องไปหาซื้อ
ตามร้านขายยามี
ใช่
อย่างนี้หนูจะให้มันยังไง
วิธีการให้ง่ายมาก ง่ายไม่ต้องไปป้อนปากเขานะ
ค่ะ
ใส่เนี่ยซื้ออาหารกระป๋องดีๆอ่ะนึกออกไหมซีซ่า เล็กๆหอมๆนะ เอายา ปั้น นะฮะโยนให้กินก่อน แค่นั้นแหละพอกินยาก็จะกินข้าวตามก็กินแล้ว นะไอ้ที่จะไปป้อนให้เข้าปากนู่นนี่ไม่ต้องนะจรจัดไม่ต้อง พอมันอาหารมันอร่อยมันก็จะกิน
อันนี้คือบดพร้อมแล้วก็ผสมลงไปในอาหารได้ ควรจะยัดเป็นเม็ด
ถ้าบดเนี่ยนะมันจะมีกลิ่นยาบางตัวไม่กิน ทำให้เสียยาไปเลย กินทั้งเม็ดอย่างเงี้ยดีที่สุด กินได้บ้างไม่ได้บ้างก็ยังดีแต่ขาดยาตัวหนึ่งน้องต้องไปหาซื้อ เพราะเขามีอาการทางประสาทต้องไปให้กินยาบำรุงประสาท นิวโรเบีย นะให้กินเช้าเย็นอันนี้ยาบำรุงประสาทน้องต้องไปให้ ต้องซื้อตัวนี้ให้เขาทาน เพิ่มเติมนอกจากนี้ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องนะ
อันนี้มันจะมี ขนาดเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ เช้าเม็ดเย็นเม็ดแต่อันนี้หมอเขียนไปแล้ว
ค่ะ
แคปซูลเม็ดนึงนะ
ค่ะ
ยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาเกี่ยวเรื่องการอักเสบ นะ อย่างละ2 เม็ด ก็เลยเรื่องยาบำรุงประสาทอย่างเดียวที่ไม่มี
แล้วอย่างนี้ไงคะก็คือให้มันกินยาไปเรื่อยๆจนยาหมด
ก็ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น
แล้วมันจะดีขึ้นเอง
เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีอาการมากกว่านี้ กระดูกไม่ได้หัก การทรงตัวที่มีปัญหาอาจจะต้องใช้เวลาฟื้นฟู เพราะนั้นก็อย่างน้อยก็2 สัปดาห์ บางตัวก็อาจจะเป็นเดือนเป็นไปได้ แต่ยาชุดนี้กินแค่นี้หลังจากนั้นถ้าจะกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็เป็นยาบำรุงประสาท ยาบำรุงประสาทก็ที่หมอจดชื่อให้ก็โอเคก็กินไปเรื่อยๆจะกินเป็นเดือนก็กินไม่เป็นไร
แล้วยังไงถ้ามันกินแล้วมันเป็นยังไงให้โทรถามเมื่อกี้ได้ไหมคะ
ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือแจ้งเข้าไปที่มูลนิธิ